สวัสดีครับคนแมนเอวนายยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวเอเวนายเอเวนายเป็นธุรกิจเครือข่ายที่มาแรงมากเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าที่นี่ก็มีการซื้อซ้ำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่านะฮะทุกการซื้อซ้ำเนี่ยก็คือจะนำมาคำนวณในแผนรายได้ทำให้คนที่เป็นผู้บริโภคทำให้คนที่เป็นนักธุรกิจอยู่แล้วนะครับเกิดรายได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่นี่ก็จะมีระบบด้วย ก็คือ โอ แอล เอ็ม นะฮะ ตัวนี้เป็น Online Level Marketing ทางบริษัทเนี่ยก็จะมีระบบช่วยส่งเสริมสมาชิกในการทำธุรกิจในรูปแบบของก็คือออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ด้วย เป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ไม่เก่ง คนที่ไม่มีประสบการณ์นะครับ ก็ประสบความสำเร็จมากมาย ก็มีหลายท่านด้วยกัน บางคนก็อาจจะมีรายได้หลักพันต่อวันนะครับ หลักหลายพันต่อวัน หลักหมื่นก็มีต่อวันนะครับ เกิดขึ้นมากมาย ด้วยระบบที่สุดยอดนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราเองเนี่ยอยากมีรายได้แบบรุ่นพี่เราเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะครับ สิ่งแรกเนี่ยเราก็ต้องเป็นหุ้นส่วนกับ เอ ไน ก่อนนะครับวิธีการเริ่มต้นกันแบบง่ายๆเลยที่นี่เพียงแค่ซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นเนี่ยเราก็เป็นสมาชิกได้ทันทีเลยนะฮะเพียงแค่ใช้บัตรประชาชน แล้วก็บัญชีธนาคารแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ เท่านี้ทุกท่านก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ข้อดีเลยนะครับที่นี่นะจุดเด่นเลยนะครับ หนึ่ง ไม่มีค่าสมัครสมาชิก สอง ก็คือไม่ต้องรักษายอด สาม ไม่ต้องต่ออายุสมาชิกตลอดชีพเลยนะครับ ท่านก็จะกลายเป็น member นะครับสิทธิประโยชน์ของ member มีอะไรบ้างนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับ ท่านก็จะได้เว็บไซต์จากทางบริษัทเนี่ยมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ในการเริ่มต้นธุรกิจในการแชร์ไปบนโลกโซเชียลต่างๆนะครับ แบบที่สองนะครับ ท่านก็จะสามารถซื้อสินค้าใน เอ ไน ทุกชิ้น แล้วก็จะได้รับส่วนลดนะครับ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีพเลย และข้อดีเลยนะครับ ทุกครั้งที่เราซื้อผลิตภัณฑ์ เอ ไน แต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีคะแนนที่เรียกว่า พี วี ซึ่งนะครับเราสามารถที่จะสะสมเพื่อขึ้นตำแหน่งได้ แต่ยังไม่เกิดรายได้นะนะครับ ยังทำเงินไม่ได้ ถ้าท่านเป็นหนึ่งคนที่อยากดูแลสุขภาพ ได้ทั้งสุขภาพด้วย ได้ทั้งธุรกิจเหมือนอย่างรุ่นพี่เราเลยนะครับ เราก็ต้องอัปเกรดมีอยู่สามแพ็กเกจเท่านั้น อัปเกรดได้เลยนะครับ แล้วก็เริ่มต้นอ่าก็คือทำเงินได้เลย ก็คือตำแหน่งแรกเป็นตำแหน่งไซส์ S ตำแหน่งสองก็คือ M ตำแหน่งสามคือไซส์ L นะครับสามตำแหน่งหรือว่าสามแพ็กเกจแบบนี้แหละ ให้ท่านเลือกเลยนะครับ ซึ่งแต่ละแพ็กเกจก็แตกต่างกันก็คือเรื่องของรายได้ ไปดูตำแหน่งแรกครับแพ็กเกจไซส์ S นะครับก็คือ สามร้อย พี วี สามร้อย พี วี มาจากไหนก็มาจากการซื้อสินค้าเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทขึ้นไป เราก็จะเป็นตำแหน่ง supervisor หรือว่าตำแหน่งไซส์ S นี่แหละครับ เราสามารถทำเงินสูงสุดต่อวันตำแหน่งนี้นะ สองพัน ต่อวันครับ แล้วถ้าเป็น Manager หนึ่งพันห้าร้อย พี วี ล่ะ ตำแหน่งไซส์ M ทุกท่านสามารถทำเงินสูงสุด หนึ่งหมื่น ต่อวัน แล้วถ้าเป็น Leader สามพัน พี วี ไซส์ L เนี่ยนะครับ ทุกท่านสามารถทำเงินก็คือ สองหมื่น ต่อวันนะครับ สองหมื่น ต่อวัน แล้วก็มีโอกาสสร้างรายได้จาก สองหมื่น ถึง สี่หมื่น ต่อวันเหมือนอย่างรุ่นพี่เราเลยนะครับ และข้อดีนะครับก็คือไม่ต้องรักษายอดเลย สิ่งแรกก่อนนะครับ ท่านต้องเริ่มต้นให้ได้ก่อน เลือกก่อนว่าท่านอยากมีรายได้เท่าไหร่นะครับแพ็กเกจไซส์ S สองพัน นะครับ ไซส์ M หมื่น ไซส์ L ดีที่สุดคือ สองหมื่น ต่อวัน เลือกเลยครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านเลือกเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็จะมีโอกาสรับรายได้ ห้า ช่องทางจากบริษัท เอ โอ ไนน์ นะครับ ข้อหนึ่งคือโบนัสจากกำไรขายปลีกนะครับ หนึ่งร้อยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง โบนัสแนะนำ หนึ่งร้อยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สามนะครับ โบนัสบริหารทีม คำนวณทีมอ่อนเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี นะ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับ โบนัส matching สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ข้อที่ห้า โบนัส all sale หกเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกนะครับ ไปดูข้อแรกนะครับ หนึ่ง โบนัสจากการขายปลีกนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สำหรับท่านที่ ชอบขายแล้วชอบได้กำไรเยอะๆเลยนะครับ ท่านก็จะสามารถได้กำไรสูงถึง หนึ่งร้อยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าคนที่ไม่ชอบขายมีหรือเปล่า มีแน่นอนนะครับ ก็คือชอบขยายนะครับ ชอบที่จะส่งต่อบอกต่อเพื่อนๆ คนที่เรารัก นะครับ ให้เขามาซื้อของตรงจาก เอ โอ ไนน์ เขาก็จะได้รับส่วนลด ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาไป แต่ท่านเองเนี่ยจะได้โบนัสค่าแนะนำเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว มันเยอะมากๆเลยนะครับอ่าคำนวณแบบไหนไปดูกันนะครับ ก็คือเขาจะจ่าย สาม ชั้นด้วยกัน ก็คือชั้นลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี ชั้นหลาน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี ชั้นเหลนแล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี แบบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี เป็นยังไงนะครับ สมมติว่าท่านเองเนี่ยแนะนำแพ็กเกจ Supervisor สามร้อย พี วี เนี่ย ท่านก็จะได้ สามร้อย บาทนะครับ ท่านแนะนำ Manager หนึ่งพันห้าร้อย พี วี ท่านก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ท่านแนะนำ Leader สามพัน พี วี ท่านก็จะได้ สามพัน บาท ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แต่เงื่อนไขในการรับรายได้โบนัสค่าแนะนำเนี่ย ก็ต้องไปดูก่อนว่าท่านเลือกแพ็กเกจไหนมา อันนี้แหละครับ ถึงบอกว่าให้ท่านเลือกเลยว่าท่านต้องการ รายได้เท่าไหร่ท่านเลือกเลย ถ้าท่านเป็น Supervisor นะครับ เขาก็จ่ายเพียงแค่หนึ่งชั้นเท่านั้น คือชั้นลูก ชั้นที่ท่านแนะนำตรง แล้วถ้าเราเป็น Manager จ่ายสองชั้นครับ ชั้นลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี ชั้นหลาน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเราเป็น Leader ล่ะครับ ท่านก็จะได้นะครับโบนัสค่าแนะนำถึง สาม ชั้นด้วยกัน ก็คือชั้นลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี ชั้นหลาน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี แล้วก็ชั้นเหลนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี แบบนี้ สมมุตินะครับว่าถ้าเราแนะนำตรง สิบ คน ก็คือแนะนำชั้นลูกอ่ะ สิบ คน เห็นไหมครับ สิบ คนเนี่ยก็มีคนรู้จักอยากเปลี่ยนชีวิตก็ประชาสัมพันธ์ส่งต่อคนละสิบ ก็จะเป็นชั้นหลานก็คือ หนึ่งร้อย คน เห็นไหมครับ ร้อยคนส่งต่อคนละสิบนะฮะ ก็เป็นชั้นเหลน หนึ่งพัน คนแบบนี้ ถ้า หนึ่งพัน คนเนี่ยสมมุตินะ หนึ่งพัน คนที่เราเห็นตรงนี้ ถ้าเขาเป็น leader สามพัน พี วี เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สามร้อย บาท ต่อคนต่อรหัสนะครับ คูณด้วย หนึ่งพัน คนที่เป็น leader เนี่ย อ่า นะครับ ก็คือ สามร้อย คูณด้วย หนึ่งพัน ท่านจะมีรายได้สูงถึง สามแสน บาทเลยทีเดียว สุดยอดมากๆเลยข้อนี้นะครับ และข้อเด่นเลยก็คือแนะนำได้ไม่จำกัด แล้วก็ที่สำคัญนะครับ แนะนำมากรวยมาก แล้วก็ไม่ต้องรักษายอดตลอดชีพเลยรายได้ข้อถัดไปนะครับ เป็นรายได้โบนัสบริหารทีมอ่อนนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี ของเราก็จะเป็นโครงสร้างของ Binary สอง สายงาน ทำไมต้องเป็น Binary เพราะว่ามันง่าย หนึ่ง เลยนะครับ สอง ช่วยเหลือกัน สาม ทุกท่านไม่ต้องทำงานหนัก ทำเพียงแค่ สอง สายงานเท่านั้นก็คือทีมซ้ายแล้วก็ทีมขวาแบบนี้ วิธีการคำนวณก็คือระบบก็จะไปจับนะครับ ฝั่งที่มีคะแนนน้อยกว่าเรียกว่าทีมอ่อนคูณด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้ให้กับท่านอย่างเช่นวันนี้นะครับทีมอ่อนเกิดขึ้นนะครับฝั่งขวามือเนี่ยนะครับ หนึ่งแสน พี วี เห็นไหมครับ ทีมแข็งเกิดขึ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น พี วี แบบนี้ ระบบก็จะไปจับเลยคูณด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือตัดฝั่ง หนึ่งแสน พี วี ฝั่ง หนึ่งแสนห้าหมื่น พี วี ก็ตัดออกอีก หนึ่งแสน พี วี ตัดคำนวณนะครับเหลืออยู่ ห้าหมื่น พี วี เก็บไว้ไม่ล้างทิ้งนะฮะ หนึ่งแสน พี วี คูณด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านก็จะมีรายได้ หกหมื่น บาทในวันนั้น เราก็ต้องไปดูก่อนว่า ท่านอยู่ตำแหน่งไหน ท่านอยู่แพ็กเกจไหน เห็นไหมครับ ถ้าเราเป็นตำแหน่งไซส์ S ตำแหน่งแรกเลยนะครับ ท่านก็จะได้รับอ่านะครับ วันนี้มา หกหมื่น ใช่ไหม ท่านก็รับเพียงแค่ สองพัน เท่านั้นครับ แล้วถ้าเราเป็น M นะครับ รับ หนึ่งหมื่น ต่อวัน ถ้าเราเป็น Leader ไซส์ L นะครับ ท่านก็รับอยู่ที่ สองหมื่น ต่อวัน ถ้ามาแบบนี้ทุกๆวัน สามสิบ วันต่อเดือนเนี่ย ท่านก็รับถึง หกแสน บาทต่อเดือนเลยทีเดียว โดยที่ไม่ต้องรักษายอด พอใช้หรือเปล่าครับ นะครับ ไม่พอใช้ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเขาจะจ่ายให้ท่านเพิ่มอีกอ่านะครับ ที่นี่ก็จะมีเงื่อนไขในการรับรายได้เพิ่มโดยการขึ้นตำแหน่งนะครับ เงื่อนไขง่ายมากจากทางบริษัทนะครับ เริ่มต้นจากตำแหน่ง star Bronze Star ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงตำแหน่งก็คือ เค ดี หรือว่า King Diamond อ่านะครับ ตำแหน่ง King Diamond นะครับ ก็รับสูงถึง สี่หมื่น ต่อวัน หรือว่า สามสิบ วันต่อเดือนเนี่ยก็คือหนึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือน โดยที่ไม่ต้องรักษายอดเลย ตอนนี้ก็มีคนที่ประสบความสำเร็จนะครับทำได้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่าโครงสร้างของ Binary ก็คือง่ายไงครับทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จที่เร็ว เพียงแค่ท่านเจอซ้ายหนึ่งคน ขวาหนึ่งคน ท่านก็ประสบความสำเร็จได้แล้วนั่นเองนะครับ ข้อเด่นอีกข้อหนึ่งเลยก็คืออะไรครับอ่าก็คือนับคะแนนลึกไม่จำกัดจำนวนชั้น อย่างเช่นวันนี้นะครับเอลไนก็ขยายสาขาไปหลายประเทศแล้วนะครับ สมมุติว่านะครับทีมงานเราเนี่ยอยู่กัมพูชาหนึ่งคนที่เป็นผู้นำ อยู่ที่สปป.ลาวอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้นำนะครับเขาขยายธุรกิจซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ท่านก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ แล้วก็รับหนึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องรักษายอดเลย ท่านก็รับแบบเต็มๆไปเลย นะครับ นี่คือโบนัสบริหารทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อที่สี่นะครับเป็นโบนัส matching สาม สิบเปอร์เซ็นต์ คำนวณจากรายได้ในการบริหารทีมของ Gen หนึ่งที่เป็นลูกเรา Gen สองที่เป็นหลานเรา แล้วก็ Gen สามที่เป็นเหลนเรานะครับ ก็คือชั้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงบอกว่าถ้าเราแนะนำเยอะท่านก็รวยมาก มารวยข้อนี้ด้วยกันนะครับ อ่า ก็คือถ้าสมมติว่า Gen หนึ่งของเราเนี่ยนะครับ รวมทั้งหมดมีกี่คนก็แล้วแต่ เขามีรายได้จากการบริหารทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสน บาท สมมตินะ รวมกันแล้ว ท่านก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาท เห็นไหมครับ หลานเรามีรายได้จากการบริหารทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสน บาท ท่านก็ได้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งหมื่น บาท เหลนเราก็เช่นเดียวกันนะครับ มีรายได้จากการบริหารทีมรวมทั้งหมดแล้ว สมมตินะ หนึ่งแสน บาท เราก็ได้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาท สรุปวันนั้นน่ะท่านจะมีรายได้ สามหมื่น บาทในวันนั้นเลย รายได้ข้อนี้นะครับก็อยู่ที่เรานะ เพราะว่าจะต้องมีการรักษายอดตามตำแหน่งด้วยนะครับ ก็คือ สองร้อย พี วี ถึง สี่ร้อย พี วี นะครับ ท่านก็รับรายได้ข้อนี้แล้วนั่นเอง อ่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญจุดเด่นก็คือโตข้างเดียวก็เกิดรายได้ แล้วก็โบนัสข้อถัดไปก็คือเป็น All Sale นะครับ จากยอดขายทั่วโลก หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตำแหน่ง Diamond รับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตำแหน่ง Double Diamond รับ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตำแหน่ง King Diamond รับ หกเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกนะครับ ตอนนี้ก็มีทุกตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเนี่ยแผน เอ โอ ไนน์ ไม่ใช่แผนรายได้อย่างเดียว เป็นแผนที่ทุกคนทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ถ้าเราไม่หยุดนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็เรื่องของรายได้นะครับ ก็คือคำนวณนะครับ เที่ยงคืนระบบก็จะตัดคำนวณเป็นรายได้นะครับ ให้กับเรารุ่งเช้าเนี่ย รุ่งเช้าก็เรียกว่า e-credit นะครับ เป็นรายได้ให้กับเรา e-credit นี้ไปทำอะไรได้บ้างครับ ก็สามารถที่จะซื้อสินค้านะครับ ได้เลยทันทีเลย แล้วก็ท่านก็สามารถขยายธุรกิจได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เงินล่ะนะครับ ไม่เป็นไรครับ ระบบก็จะดูแลให้ วันพฤหัสนี้มีรายได้เท่าไหร่นะครับ จะถูกคำนวณเพื่อไปจ่ายวันพฤหัสถัดไปนั่นเอง หลังจากที่เรามีรายได้นะครับ ยังไม่พอนะครับ บริษัทก็จัดทริปท่องเที่ยวฟรีนะครับ เที่ยวนายด้วย แล้วก็ที่สำคัญต้องบอกว่าการที่เราเองเนี่ยนะครับ จะไปต่างประเทศนะครับ สักครั้งหนึ่งไปเที่ยวเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยสำหรับคนที่ทำธุรกิจ คนที่ทำงานอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ เอ โอ ไนน์ ทุกท่านมีรายได้ ยังไม่พอนะครับ ทางบริษัทจัดฟรีเลยนะครับ เที่ยวให้กับท่านด้วย ที่ต่างประเทศด้วยนะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ เอ โอ ไนน์ นะครับ เป็นธุรกิจกระแสแรงที่ครบองค์ประกอบนะครับ นานๆครั้งเนี่ยเราจะหาธุรกิจที่มีการจดทะเบียนเป็นหลักร้อยล้านเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าหายากมากๆ ทำให้คนที่ไม่เก่งนะครับ คนที่ไม่มีประสบการณ์ก็ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว อ่า นี่คือต้นแบบความสำเร็จที่เกิดขึ้นมากมาย อ่า สมาชิกก็มีรายได้หลักพันหลายพันหลักหมื่นก็มีนะครับ หลักหลายหมื่นก็มีนะครับ นี่คือต้นแบบความสำเร็จสิ่งแรกเองนะครับ เราก็ต้องเริ่มต้นก่อน เริ่มต้นให้ได้นะครับ อย่ามีข้ออ้าง ถ้าท่านเป็นหนึ่งคนที่อยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆ เริ่มต้นเลยว่าท่านอยากมีรายได้เท่าไหร่ ไซส์ S นะครับ สองพัน ต่อวัน ไซส์ L สองหมื่น ต่อวัน นะครับโดยที่ไม่ต้องรักษายอดเลย เลือกได้เลยครับผลิตภัณฑ์ของเราก็คือเป็น nutraceutical นะครับป้องกันโรค เอ็น ซี ดี หรือว่าโรคเสื่อมนั่นเอง และก็ที่สำคัญท่านก็จะเป็นผู้ประกอบการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งเดียวตลอดชีพเลยนะครับ ผลลัพธ์เยอะที่สุด สองหมื่น ต่อวันนะฮะ เลือกเลยครับ นั่นคืออนาคตของเรา นั่นคือเครื่องมือของเรานะครับ จุดเด่นของธุรกิจ เอ ไน ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ เรามีโรงงานผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐาน เอ เค Healthy Pro นะครับ มีโรงงานผลิตเองด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผลิตภัณฑ์ก็มีคุณภาพสูง เพราะว่าผู้บริโภคใช้แล้วก็ประทับใจ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ผลิตภัณฑ์ก็ราคาเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้น ทำให้คนที่เป็นรากหญ้าคนทั่วไปสามารถที่จะจับต้องได้ แล้วก็ที่สำคัญก็มีการซื้อซ้ำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้คำถามก็คือว่าถ้าผลิตภัณฑ์ไม่ดีจริงเนี่ย ถามว่าจะมีการซื้อซ้ำหรือเปล่าครับ ไม่มีอย่างแน่นอน แต่วันนี้ เอ ไน พิสูจน์แล้วว่ามีการซื้อซ้ำสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้คนที่ ดูแลสุขภาพคนที่เป็นนักธุรกิจอยู่แล้วนะครับ เกิดรายได้นะครับ อย่างที่เราเห็นเห็นไหมครับ และข้อดีคืออะไรครับ ไม่มีค่าสมัครสมาชิกก็ไม่ต้องต่ออายุสมาชิกไม่ต้องรักษายอด แล้วก็จดทะเบียนหลักร้อยล้าน เร็วๆนี้ก็จะเพิ่มเป็น สองร้อย ล้านเลย วันนี้เราจะหาธุรกิจในเมืองไทยเราเนี่ยที่จดทะเบียนเป็นหลักร้อยล้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ นี่คือโอกาสของทุกท่านนะครับ การที่เข้ามาก่อนโครงสร้าง binary นั่นคือโอกาสครับ รีบตัดสินใจด่วนเลยนะครับ สะสมขึ้นตำแหน่งได้ไม่จำกัด แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องรักษายอดนะครับ ท่านก็มีโอกาสรับรายได้สูงถึงหนึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือนเลยทีเดียว ฟังไม่ผิดเลยนะครับหนึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือน ตอนนี้มีคนทำได้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เก้าคือเป็นมรดกได้อย่างแท้จริง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไม่มีค่าสมัครสมาชิก แล้วก็ไม่ต้องต่ออายุสมาชิก แล้วก็ไม่ต้องรักษายอดด้วยนั่นเองเห็นไหมครับทำให้ท่านเองเนี่ยส่งต่อได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ นี่คือนะครับเป็นเครื่องมือที่จะ ผลิตเงินหรือว่าเปลี่ยนชีวิตเราอย่างแน่นอนเมื่ออย่างรุ่นพี่เรา มันเป็นเรื่องของโอกาส เอ ไน ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะเติมเต็มชีวิตของทุกท่าน นะครับทักหาคนที่แชร์คลิปนี้ให้กับท่านด่วนเลยนะครับ สวัสดีครับ